กึกลึกกึกลึก อ๋อ เห็นแล้วพี่น้อง ตัวหนึ่ง นั่น เดี๋ยว มีอยู่ตัวหนึ่งเด้อ ตุ้มผมนี่มัน ผมเฮ็ดแบบละเอียดเลยเด้อพี่น้อง บ่แม่นเฮ็ดพอได้ขายเด้อ ผมสิ งานี่ผมสิลบเหลี่ยมแบบ ลบทุกเหลี่ยมครับ บ่มีดอกขี้อืดเลือดอาลาดอะ อันนี้ก็โดนครับ หนึ่งตัว กุกลุก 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 ฟ้าวอีกซะเนาะ โอ้ บ่ฟ้าว ยอกขี้ดินออกก่อน นี่สามครับ คันบ่มีนี่ คันบ่มีตัวสวยเติบเลยพี่น้อง ใส่ดันปานนี้ เหลือไหม ลึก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  โอ้ โอ้ ไม่ม บักนี่ใหญ่กว่าหมู่ครับพี่น้อง มันมือถือเองเลย โอ้ หลังนั้นใส่ดันเลยพี่น้อง เห็นบ่ครับ ใส่ดันขึ้นเลยนะ นั่น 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 เดี๋ยวก็รู้ มีหรือไม่มี สานี่บ่เคยพลาดดอกครับ เพิ่นสูบจนแห้งแล้ว บ่ได้มาใส่เบ็ดเด้อสานี่ มันน่าสิยังหลายอยู่ นี่ก็ดันพอหน่อยหนึ่ง นี่มันงาไหม ได้ล่ะ นั่นเดียตัวหนึ่ง ไป สรุปยอดครับพี่น้อง เดี๋ยวเทให้เบิ่ง อันนี้ถังเปล่าเด้อครับ มันจะอยู่ 9 ขีด ถังสีใหญ่ครับ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว จับมือกัน หมาพรานครับ หมาพราน พรานเกือบ <laughs> เรื่องคาบขาคนนี่บ่ต้องห่วง แม่ม เอาเทครับผม เปล่าลังหนึ่งอะเนาะ จะได้จักโลมื้อนี้ ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชมทุกท่านครับผม พ้อกันอีกแล้วครับ กับรายการใส่ตุ้มปลาไหลครับ ช่องอีสานเขียวครับผม ผมพรานอ่างครับพี่น้อง มื้อนี้จัดหลายกว่าเก่าครับผม เฮ็ดมาใหม่อีกสี่หลังพี่น้อง มื้อเช้าของใส่ 10 เนาะ ประมาณไปอยู่ดอก 2 โลครับ มื้อเช้านี่ 10 หลัง เฮ็ดมาอีกสี่หลัง เป็น 14 ครับ บาดนี้ จัดเต็ม เหยื่อ เป็นกะปูกับบักหอยน้อยหนึ่งครับ แล้วก็ดินจอมปลวก ปลวกนี่ปลวกใหญ่เด้อพี่น้อง ปลวกแมลงเม่าน่ะนะ บ่แม่นปลวกไก่น้อยเด้ โพนเหลืองๆครับ โพนใหญ่ๆเนาะ นำตามทุ่งนาครับ มื้อนี้ใส่หัวเชื้อพร้อมพี่น้อง ถ้าเบิ่งเป็นได้ครับ บ่ได้ใส่ไข่ครับมื้อนี้ หมายเฮาก็จะเป็นน้ำใหม่ นี่แหละครับ ร่องนี่ครับ ทุกปีเคยได้ครับ สิใส่ประมาณนั้นละหลังหนึ่งครับเผาขน แต่ว่าจากหันมานี่ มันจะได้กินอยู่เนาะปลาไหลน้ำมันตื้นๆครับนี่ บ่ถ่วมบุดดอก ใส่ห่วงพูนอีก หมายคล้องเขาใส่เบ็ดละครับนี่บักปลาคอใหญ่นี่ละนั่น หลายคนนี่จำได้เนาะเถียงนาเห็นว่าพี่น้องนะปากปลาถูก นั่น แล้วครับ สิใส่ในนี่น้ำเพราะว่าเขาใส่เบ็ดเมื่อนั้นเนี่ยเขียดโม่ครับมันถือปลาไหลอยู่ นี่ปลาถูกนี่ครับผมใส่ยักสองหลังเลยมึงนี่ เยอะก็จะปั้นใส่เพราะมันเหนียวเหนียวครับนี่ น้ำเขาบ่ต้องใส่แล้วครับ กับปูนี่ตำใส่ครกแล้วก็ เทน้ำลงใส่ถังครับ มันจะได้เวลาเขาเอาดินใส่มันนี่พอดีเลยครับเหนียว เหนียวตุยๆเลยล่ะ ใส่กันเลยครับผมคำแล้ว ได้ที่แล้วครับ เออ มดแดงกัด เอาแดดๆเลยเด้อครับ ใส่ก็คือเก่าครับ ถ้าดินกลวยได้ก็กลวยให้มันลงประมาณนี้เด้อพี่น้อง มันเสมองานี่ครับ ถ้ากลวยบ่ได้ก็ ตั้งไว้ครับ พยายามล็อกพื้นข้างล่างให้มันแน่นๆเด้อพี่น้องเวลาปลาไหลดันเขาอย่าให้มันขยับได้ครับ แล้วก็ทั้งเทิงต้องหาแนวปกไว้อย่าให้มันล่มครับ ตามแผนลึกบ่นี่โอ้ รับเรียกปั่นเงียใส่ก่อน เนี่ยครับพี่น้อง เนี่ยมันจะเหนียวเด้อครับนี่เป็นก้อนอย่างดีเลย ใส่ดินพ่นปวกครับ มันจะมีน้ำลายปวกแล้วมันก็จะเหนียว หยอดบับ มันนี่ตุ่มหัวไหล จะเหนียวหน่อยทางงานนี่ก็ดีเพราะได้เสียดมือเพิ่นว่า โอ้ โอ้มันแก่นเด้อพี่น้องหรือบ่เสียมหน่อยมาพร้อมนะ ติ่นลงมาซ้ำเหยียบก้อนหินครับเพราะว่านี่น้ำมันแห้งโดนแล้ว ปลาไหลเนี่ยมันสามารถอยู่ในพื้นดินได้เด้อพี่น้องถ้าลางคนบ่รู้จักเด้ แต่ว่าแต่น้ำแห้งแล้วบ่มีปลาบ่แม่นเด้ ปลาบ่มีหรอกแต่มันมีปัญหากับคือว่า แก่นกับกล้วยบ่เข้าเลยพี่น้อง เอา ตั้งไว้เลยก็ได้เอาเสียงเอา ใส่ให้มันได้ลึกที่สุดครับ เหลือไว้ประมาณ2ข้อมือ3ข้อมือก็บ่ตายครับตุ่มผม อยู่ได้ พยายามด้านหลังนี่ อย่าให้มันอันนี้ แล้วปลาไหลดัน อย่าให้มันขวมก็พอ หาหญ้าล็อกคอมันไว้ โอ้ยแน่นๆ แถวนี้บ่ค่อยมีคนมาหรอกครับเปิดใส่เลย ถ้าใส่ดันนี่ เป็นเรื่องเพิ่นว่า ปั๊บ ถ้าใส่ดันแบบนี้เป็นเรื่อง เดี๋ยวหาดินก่อน ไปใส่หน้างาครับ ปั้นดินประมาณนี้เด้อพี่น้อง เอาไปใส่ทั้งหน้างาครับ ให้มันเสมอ ว่าเฮาโกยลงบ่ได้ เวลาปลาไหลมันแล่นอ้อมมานี่ หัวมันสิได้ตรงกับงาพอดี ส่ำนี้แหละ ตรงๆ จักหน่อย เอาใส่เบิ่งหลังเดียวเด้อครับเด้อ สิฟ้าวใส่เพราะว่ามันหลายหลังครับ ใส่ตุ้มนี่มันใช้เวลาโดนอยู่พี่น้อง เพราะว่าพื้นมันแก่นครับ ติดตามตอนยามครับพี่น้อง แจ๋ว ตอนเช้าครับพี่น้อง ตะเว็นกำลังขึ้นครับ แดงปุยลุยอยู่พุ้น ไปลุ้นกันเบิ่งครับผม นี่หลังหนึ่ง อยู่ฝั่งพุ้นหลังหนึ่งครับ นั่นหลังเฮาใส่เบิ่ง ปลูกยูคาครับ เอานี่มาปล่อยพร้อมพี่น้อง ลูกมันหมู่ได้มื้อวานครับ ปล่อยไว้ไสดี ปล่อยไว้ห้องเฮาใส่เบิ่งนี่แหละเนาะ แถวนี้นะที่มีตัวใหญ่อยู่ล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ค่อยมีคนแทงครับแถวนี้ นี่เด้ มิดอิมซิมแท้ ใส่บ่ดันบ่หยังเลย เอ้า ไป ปีหน้ามาเจอกันใหม่เด้อ คือเงียบแท้ มีปลาไหลบ่เด้หม่องนี้ หลังแรกแหกหมาน กึกลึก กึกลึก เอ้า เห็นแล้วพี่น้อง ตัวหนึ่ง นั่น ตัวหนึ่งครับ งามๆ เหยื่อมันก็บ่หลายเด้อครับ กะปูนี่ มันหลายนำดินซื่อๆ เนาะ กะปูนี่ก็สิอยู่ประมาณหลังละตัวสองตัวนี่แหละครับ นี่เบิ่งโลด ใต้ดินอาศัยมันได้หลายซื่อๆ อยู่นี่หลังหนึ่งครับ แต่เก่าบักใหญ่นะ คลองนี่ ปลาหมุนดง ใส่บ่ดันเลยวะ อู้ หนักกะแกะ หนักยังวะ เอ้ย บอกแล้ว คลองนี่มันตัวใหญ่ เออ บักคูรูครับพี่ พี่น้อง ไปล้างขี้ดินออกก่อน อยู่ทางพู้นสี่หลังครับ อยู่ห้องนะ ขี้ตมหลายแท้ ไป หมานมาแล้วครับ ไว้นี่ก่อน จึ๊บ หลังละตัวรุ่นนี้ครับ พออยู่อยู่ พุ่นสี่หลังครับผม โอ้ ขึ้นกันแท้มากครับพี่น้อง ของแซ่บตัวนี้ เดี๋ยวมาเก็บเอาอยู่ ต้นแคนาครับ นี่ กินกับป่นกบ สุดยอด สวัสดีอย่างเป็นทางการครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวสิเว้านิทานให้ฟังครับ เมื่อคืนนี่เจอคอมเมนต์หนึ่ง ว่าตุ้มผมหลังละ 115 ว่าผมเอาเปรียบผู้บริโภคว่าซั่น เขาขาย 40 50 นะ มันก็แม่นแล้วครับ ก็เขาหลังน้อยๆ เนาะ 12 เซนไหม ตุ้มผมนี่มัน 16 เซนครับ เข้าใจแน่เด้อ ผู้ว่านั่นน่ะ สิมาขายราคาส่ำกันมันก็ขาดทุนตายห่าดัว แล้วก็ผมก็บ่ได้บังคับให้มาซื้อของผม มักของถืกมันก็บ่อึดครับ สิไปแจ้งหยังมาตรวจสอบ ไปแจ้งมาโลด ผมบ่มีโรงงาน บ่มีบริษัทครับ บ่มีป้ายโฆษณา สิมาตรวจสอบเอาหยัง เว้าสมองหน่อยครับ ตุ้มผมนี่ใส่สองเทื่อมันก็ได้ทุนคืนแล้วครับ ปลาไหลโลละ 200 พุ้น ใส่หลังเดียวเขาเป็นโลก็ได้ทุนคืนแล้วครึ่งหนึ่ง เอา ตามนั้นเนาะพี่น้อง ห้องนี่มีปลาไหลบ่ เดี๋ยวก็รู้ เมื่อว่าผมเอาเปรียบพะนะ เดี๋ยว มีอยู่ตัวหนึ่งเด้อ โอ้ จะหลุ่นงามเลยครับมื้อนี้ ชึบ นี่ มีโตมาตัวหนึ่งครับ รุ่น 2 ขีด มีตัวงามเลยมื้อนี้ อยู่นี่ อยู่นี่สี่หลังครับผม ห้องนี่ นั่นแหละ ดำๆ อยู่มุมพุ่นอันหนึ่ง กกไม้พุ่นหลังหนึ่งครับ ตุ้มผมนี่มัน ผมเฮ็ดแบบละเอียดเลยเด้อพี่น้อง บ่แม่นเฮ็ดพอได้ขายเด้อ ผมสิงานี่ ผมสิลบเหลี่ยมแบบ ลบทุกเหลี่ยมครับ บ่มีดอกขี้อืดเลือดอาลาดอะ หลังนี้ก็โดนครับ หนึ่งตัว โอ้ใส่หัวเสียเขาดีเลยพี่น้อง อยู่ไสวะเอาไปน้ำเดี๋ยวเว้ย เนี่ยงาเนี่ยผมอยู่ลบเหลี่ยมให้แบบว่าปลาไหลเขาบ่มีสะดุดเลยเหรอครับ จะเฮ็ดได้แต่ละอันเด้อครับงามันนี่3 ปีสบายครับนี่ตุ้มผมนี่ ถ้าบ่เอาไปตากแดดถ้าบ่หายครับ3 ปีนี่ จะได้เหลือกิน งาผมก็รับประกันให้พร้อม เงียบเนี่ย แอม มาแล้วจะขี่คุยหลาย บ่ถือซ้ำเห็นบ่ แต่ละหลังหนึ่ง ปลาถูกแบบ โอ้ยห้องนี่นะ บ่จวดบ่จาดเลย กุลุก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 ฟ้าวอีกซะเนาะโอ้บ่ฟ้าว ยอกขี้ดินออกกัน นี่สามครับ สามตัว รุ่นหมากคูณ เนี่ยเขาพี่น้อง กระปู งาพังนี่รับประกันพร้อมครับ ส่งให้ฟรี แต่ว่าส่วนมาก เมื่อมันส่วนมากบ่มีผู้ใดว่าโทรมาหา ว่าจะเอาฟรีแค่ดอกมันคุ้มค่าแล้วครับ ว่าผมใส่มามันก็ ผมเฮ็ดตุ้มมา3 ปีแล้วครับ ใส่มานี่ ผมจะพ้องาพังอยู่เทื่อนึง ตัวปลาไหลมันเข้าไปแล้วมันถอยครับ ถอยแล้วงาซี่หนึ่งมันจะออกมา ไปสันระยะหลาย ศูนย์มา บอกมากก็ได้ เอาผ่านมาหกหลังฟ้าวหนึ่งครับ ผมสิใส่แต่น้ำหมองน้ำไม่เด้อครับ จึง มิดอิมซิม โอ้ย โอ้ บักใหญ่ครับบักใหญ่เติบ โอ้เหลืองอ๋อย งามครับ เอายังอยู่คลองเก่าอยู่ครับ ไปแจกใส่เบ็ด ได้ปลาคอสองตัวครับยามไปแล้วว่าหัน ลักมาใส่ผู้เดียวเสย หม่องนี้มาใส่เบ็ดมันดึงดีดีพี่น้อง ล้างแค้นมันกันนะ สิถืกบ่ แม่มใส่ดันกีเดเลย แม่ม คันบ่มีนี่ คันบ่มีตัวสวยเติบแล้วพี่น้อง ใส่ดันปานนี้ จะเหลือไหม ลึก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  เอ้ย ตัวหนึ่ง มันเป็นนกอิหยังมาเล่นน้ำรอคน หนึ่งตัวครับผม ใส่กลัวบ่ฟ้าว พี่น้องเมืองบอกหอยคันได้เหรอครับ นกอิหยังมาเล่นน้ำตามๆ นี่หั่น อีหยะ มันเป็นนกอิหยังวะ สงสัยมันหวงลูกมันครับ นกเป็ดคือนกไก่นาบ่ เบิ่งบอกหอยคันครับผม เซียนแหยอมแพ้เลยพี่น้อง คลองนี่ ไปต่อครับ เอาสานี่ ไปเบิ่งคลิปดักหนูผมเนาะนี่ ว่าผมดักหนูอยู่ในข้างคลองนี่ครับ สานี่แห้งเบิดแล้วเด้อ แต่ว่าน้ำมันไหลลงครับ เต็มมะกอก ฝนแฮงบ่แฮงก็เบิ่งโลดพี่น้อง น้ำเต็มสระ ฝนอยู่ไฮ่นาก็มี สานี่บ่เคยพลาดนะ มันแก่นครับ ขุดบ่เข้าเด้ ลึก ลึก โอ้ โอ้ แม่ม บักนี่ใหญ่กว่าหมู่ครับพี่น้อง พูดอะ โอ้ บ่ขาดหรอกครับ ครึ่งโลตัวนี้ เนี่ย ถืกตัวเดียวครึ่งโลนี่ก็ได้แล้วครับ 100 มันคุ้มบ่ตุ้มอะ อึบ หนึ่ง หก เก้า เก้าหลังแล้ว เป้าหลังหนึ่งครับ เอา สาน้อยนี่ผมใส่เบ็ดได้หลายตัวเลยครับนี่ นี่ที่ว่าอยู่นี่มันถืกสองตัว แต่น้ำมันแห้งเลยครับบางหัน มันก็สิมีอยู่ละปลาไหล มันบ่เบิดง่ายๆหรอกครับ แม่นบ่ล่ะ <laughs> ยกขึ้นบ่ถืกแสดงว่าถืกเบ็ดเบิดเด้อพี่น้อง ถอดไม้ให้เพิ่นพร้อม เวลาเพิ่นมานี่มันยังใส่มันขยับแต่ว่า มันมือถือเองเลย โอ้ บ่ผิดหวังแน่นอนครับ สองตัว ว่าแต่มันมีปลาไหลเถอะนะ ใส่บ่เข้าไปหาหมอครับ โอ้ กบ กบเต้นลงหม่องนั้น ใส่ตุ่มเลยครับพี่น้อง สงสัยมันถืกกินเหยื่อไหม นั่นไปแล้วตัวหนึ่งเขียดอีโม ตึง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  เฮ้ย นึกว่าจะฟาว บ่ฟาวครับผมได้ตัวหนึ่ง เรียบร้อยครับ เอาบรรยากาศจังหน่อยครับผม ตำบลหนองปวงอำเภอปะทายโคราชครับพี่น้อง <coughs> ฝนแห้งเลยครับนี่แต่ว่าน้ำมันเริ่มแห้งแล้ว มันน้ำไม่เนาะ มันตกได้หลายมือแล้วครับมันแห้งไว้ กะผู้ใดหมานบ่หมานกะคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับผม ที่ว่าตุ่มผมไป เป็นจังไดเนี่ย อาละคนใส่แล้วก็ หายหมดเลยก็มีได้พี่น้องเอาไปไม่บ่ได้ยามเลย อันหายนี่ผมบ่รับประกันเด้อครับ รับประกันทั้งหาพัง ตาหน่อยนี่ผมสองหลังเลย หลังนั้นใส่ดันเลยพี่น้อง เห็นบ่ครับ ใส่ดันขึ้นเลยนั่นนั่นนั่น เดี๋ยวก็รู้ จะมีหรือไม่มี สานี่บ่เคยพลาดหรอกครับ เพิ่นสูบจนแห้งแล้วบ่ได้มาใส่เบ็ดเด้อสานี่มันน่าสิยังหลายอยู่ นี่ก็ดันพอหน่อยหนึ่ง นี่มันงาไหม ได้ล่ะน่าเดียตัวหนึ่ง นะหนึ่งตัวงามๆครับ ไอ้ตู้ทงครับผมอย่า รุ่นนั้นแสบกกหูครับ ย่างเผ็ดเลยเด่น มันบ่คือไอ้ตู้อยู่น้ำบ้านครับ อีตู้ทงเนาะเขาเอิ้น โอ้ยคือสั้นแท้ แต่ขี้หินแห่ เบื้องหลังนี่ครับ บ่มีให้ปาดคอเลยหลังนี่ เพิ่งใส่มันดันพี่น้องนี่ บ่มีเกิดเคราะห์ มาแล้วตัว บ่มีเกิดเคราะห์ครับ หนึ่งตัวงามๆ ปลาไหลสานี่ยาวขนาดเลยพี่น้อง ตัวน้อยยาวสุดตุ่มเลย ไปเหลืออีกหลังหนึ่งครับ หลังสุดท้ายครับ จะสิยามแล้วพูนตะเวนขึ้นสูงแล้วพี่น้อง สานี่นี่บ่มั่นใจเลยครับ มันบ่คือครับผม หลังสุดท้าย มันสุดซอยแล้วครับ ก็เลยต้องได้ใส่ อันนี้ก็น้ำไหม้คือกันครับ ใส่บ่ดันเลยป่ะ หยอกมันก่อนนะ เหยื่อหลายกว่าหมู่ครับ หลังสุดท้าย ยังจักตัวบ่ เดี๋ยว โอ้ ขี้ตมหลาย หนึ่งดอกครับ มันก็สิยังแต่ปลาไหลรุ่นนี้แหละครับพี่น้อง ซุมใหญ่ๆ เนี่ยหายากอยู่ดอก ซุมใหญ่ๆ ผมใส่เบ็ดเอาเบิดแล้วครับ ปึ๊บ เบิดแล้วครับผม สงครามเฮา ไปนับจำนวนอยู่บ้านครับผม เพราะว่าเทไปด้วยนี่บ่ได้ครับ แล้วมันจะเต้นออก หลายตัวครับ ติดตามครับผม ไปสรุปยอดครับพี่น้อง เดี๋ยวเทให้เบิ่ง อันนี้ถังเปล่าเด้อครับ มันจะอยู่ 9 ขีด ถังสีใหญ่ครับ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว จับมือกัน หมาพันครับ หมาพัน พันเกือบ <laughs> เรื่องคาบขาคนนี่บ่ต้องห่วง แม่ม เอาเทครับผม เปล่าลังหนึ่งอะเนาะ จะได้จักโลมื้อนี้ เทกันเลยครับ มีสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ สองตัว 4 ขีด ครับ ครับ แม่ม แม่ม เฮ้ย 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 โอ้ หลังนี่บ่หอยคันหลายแท้ ลงแต่ปลาไหล นี่มาหาบังกล้องนะ เสียบ่ใส่มา <laughs> เยี่ยมแม่มกินนี่แหละ นั่น เดี๋ยวโลหนึ่งแล้วพี่น้อง เท ห้าหลัง หกหลัง เดี๋ยวโลหนึ่ง บุ๊บ มันจะเตาไตออกแล้ว หอยคันออกก่อน บุ๊บ ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ครับ พู้นล่ะ ออก ลงทำไม นี่เตา เอาสนใจตุ้มติดต่อตามเบอร์ในคลิปเด้อครับพี่น้อง หลังละ 115 รวมค่าส่งครับ แล้วก็ของผมมีแต่โอนเงินนะครับพี่น้อง แม่มนี่ หักออกนี่ ถัง 9 ขีด หักออกมานี่ ได้ 2 โล 2 โล 9 ครับพี่น้อง ปลาไหลโลละ 200 2 โลก็เป็นสี่ ได้ 500 กว่าบาทครับ ใส่มื้อหนึ่ง ตุ้ม 10 หลัง 1,100 ครับ ใส่สามเทื่อ ได้ทุนคืนแน่นอน
ของมึงก็ได้
บ่ต้องสืบ
2 โลกว่า
มันคุ้มค่าแล้วครับ มันสมราคาแล้วตุ้มอะ เอา ไผว่าแพง ไผว่าถืกก็คอมเมนต์มาได้ครับพี่น้อง หรือว่าไผว่าเข้าดี ไผว่าบ่เข้าก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับ แต่ว่าอย่ามาหาว่าผมขายแพง ผมบ่ได้บังคับมาซื้อครับ หม่องถืกๆก็มีครับ ใส่มื้อเดียวเอางาทิ้งหมด เสียบ่ <laughs> ผมเองก็รู้ติ ส่วนมากซุมซื้อหลังละ 35 บาทมานี่ สิมาซื้องานำผมทั้งหมดครับ เสีย มาของถืกกะมันบ่อึดครับ มันก็มีให้ซื้อ มันมีเต่าบินเสย ไปมาคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องอีสานเขียวครับ พรานอ่าง ไผบ่เชื่อมาเลยครับ มาใส่นำผมเลย ไผว่าบ่เชื่อ <laughs> ไผว่าปลาไหลเลี้ยงมาเลย เดี๋ยวจะพาใส่ แต่ว่าต้องเสียขวดน้อยหนึ่ง <laughs> เอา มื้อนี้ก็มันๆครับพี่น้อง ไป คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับ คำเว้าใดบ่ดี ห่าลางเทื่อมันก็สูนเนาะ ไป ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ